<laughs> สวัสดีจ้า ขอโทษหลายๆเด้อค่ะว่าหั่น เข้าใจผิดไปกดลงเลยแม่ค่ะ ตกห่านไลฟ์สดเลย <laughs> สาวกาฬสินธุ์ก็เลยมาไลฟ์ใหม่พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ มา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 ค่ะ มาชมใหม่จ้ะ เอาต่อจากตอนว่าหั่นค่ะ ภาพวิวค่ะพี่น้อง มาให้เบิ่งค่ะ ไลฟ์สดมาให้เบิ่ง บรรยากาศวิวพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ย่างให้เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ งามบ่ค่ะ <laughs> คนแรกผู้ใดมาเบิ่งเนาะ ทักทายนะคะ ผู้ใดเข้ามา ทักทายได้เด้อค่ะเด้อ บ่เห็นคอมเมนต์ค่ะ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาก็บ่เห็นดอกค่ะ แต่ว่าเห็นแต่ภาพวิวงามๆนี่ล่ะ ก็เลยเอามาฝาก เห็นบ่จ้ะ ภาพวิวงามๆจ้ะ มาชม มาชม แถวนี้เขาเอิ้นแถวอัน สเปียดฟลอเรนเซ่พี่น้อง ภาพวิว ธรรมชาติดีบ่ค่ะ มื้อนี้แดดดีพี่น้อง แดดดี บรรยากาศดี แดดดีมากมื้อนี้ เบิ่งมาชมนำกันนะคะเด้อ ภาพวิว อากาศดีมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มีคนมาย่าง คนมานี่ พ่อใหญ่หนวด You go early, Dad. Not go another way. Finish. Not go now, otherwise. Then Mama not take nothing. Do not stir me, กะ I make what my film ฮะ You can go sit where you want. <laughs> ฮ้ายผัวพี่น้อง ยามเฮาสิถ่ายสิหยังก็มายากนำหลาย บรรยากาศงามค่ะพี่น้อง ภาพวิวมาฝากมาชม พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม เห็นบ่ค่ะ งามบ่ค่ะ บรรยากาศให้เบิ่ง เดี๋ยวสิค่อยไงหน้ากล้องขึ้นให้เบิ่งค่ะ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ชาแนล บ่มีหยังให้เบิ่งก็มีแต่ภาพเนี่ยพี่น้อง มาหม่องใดก็มาแต่เลาะเก่าๆ พามากะคราวเดียว โอ้ย จะแม่นรำคาญ ไปก่อนเด้อท่านผู้ชม หนึ่งท่านผู้ชม ยากนำอันคนพามาพี่น้อง เป็นเฮาถ่ายก็ยากนำเฮา เบิดความสิเว้า เอ้า พี่น้องแค่นี้ล่ะ ค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ยากนำครอบครัวนี่ พาไปข้างนอกก็ยาก พามาไสก็ยาก